ก็จะมี แว่นนะคะ ถ้าใครสายตาไม่ดีสามารถใช้แว่นได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษนะคะ สำหรับวางบนหน้าผากลูกค้า มีขนตา ถ้าเราใช้ขนตาสำเร็จเป็นกล่องๆก็เตรียมไว้ มี อ่าอันนั้นเป็น iPad นะคะ เป็นผ้าเทปกาว มีหมวก สำหรับใส่คลุมหัว เก็บผมลูกค้า ขนตาที่เราจะเตรียมนะคะ ที่จะต่อให้ลูกค้า แหวน นะคะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ปากกาสำหรับมาร์กช่อง ของการต่อขนตา เทปกาวต่อขนตา พัดลม primer ขวดสำหรับ จุ่ม เพื่อล้าง tweezer ตอนที่เราทำงานเสร็จ พัดลมนะ ตรงนี้คือเทปกาวสำหรับขึงหนังตานะคะ ทั้งสองข้าง ข้างละสองอัน อันนี้เป็น iPad อันนี้ดีมาก คือถ้าลูกค้าน้ำตาไหล มันก็จะไม่เปียก ไม่ไป เปียกขนตาที่เราต่อนะคะ เพราะถ้าขนตาเปียก น้ำตาจะทำให้กาวติดไม่ทนนะ ส่วนอันนี้เป็นสำหรับปิด ชั้นบนอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บขนตาที่อาจจะหลุดออกมาเป็นเส้นสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก็บให้หมดนะคะ อันนี้จะเป็นชุดของการวาง เก็บขนตาด้านล่าง
การขึงหนังตาแล้วก็การวาง iPad เนี่ยสำคัญมากนะคะ ดูวิธีนะคะ ก็คือให้ลูกค้าเนี่ยมองบนนะคะมองตาแบบ มองขึ้นไปด้านบนแล้วก็วาง iPad ลงไป เทปกระดาษตรงนี้ค่ะ เก็บขนตา ที่อาจหลงเหลืออยู่นะคะ แต่ถ้า มันปิดได้หมดสนิทก็ไม่ต้องวาง แต่ถ้ามันปิดแบบไม่สนิทมันเหลือขนตา ให้เห็นเนี่ยเป็นดำๆเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่เราต่อเนี่ยมันจะมองยากนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ กาวเนี่ย ไป ติดกันกับขนตาด้านล่างได้นะคะ ก็จะทำให้ทำงานช้าเราก็ต้องมาเสียเวลาแบบดึงขนตาที่มันติดกันทั้งบนทั้งล่างนะคะ อ่ะนะคะ ตรงนี้ก็ เช่นกันนะคะ วางลงไป ให้เรียบ อย่าให้ย่นนะ แล้วก็อย่าให้ชิดติด ไปไปบาด จอตาไม่ได้นะคะ ต้องให้มีการเว้นระยะนิดหนึ่งจาก ขอบตานะคะ จากนั้นเราก็มาวาด แบ่งช่อง ความยาวของขนตานะคะ ตรงนี้ครูพัฒน์ทำอยู่ที่เบอร์สิบ นะความยาวที่ สิบถึงสิบสี่นะคะ ก็ แบ่งช่องไว้ให้เท่าๆกันให้เหมือนกันทั้งสองข้างเพื่อ มือใหม่เนี่ยจะได้แบบต่อขนตาได้เหมือนกันทั้งสองข้างไม่ใช่แบบเอ๊ะอีกข้างนึงยาวกว่าอีกข้างนึง นะคะหรือสั้นยาวไม่เหมือนกันทั้งสองข้างเนี่ยก็ mark เนี่ยแบ่งช่องก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็เหมือนกันมากขึ้นสำหรับมือใหม่แต่ถ้าคนที่ชำนาญแล้ว อย่างครูพัฒน์เนี่ยก็จะไม่ได้แบ่งแล้วนะคะก็จะรู้ว่า ตรงไหนต่อช่องไหนนะคะแต่ว่ามือใหม่ต้องขีดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึงหนังตา นะคะขึงหัวตา เพื่อจะได้ต่อได้ง่ายขึ้น แตะตรงช่วงที่เทปกาวเนี่ยออยู่ใกล้กับขอบตาส่วนตรงที่อยู่ตรงกลางแผ่นเทป ที่เราจะติดถูกกับขนคิ้วเนี่ยตรงนั้นเราเอามือแทบๆเพื่อลดความเหนียวของกาวนะคะก่อนที่จะแปะลงไป นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็มา เก็บ ขนตาดึงขนตา ที่ มีความเลื่อนออกไป แบบนี้นะคะ มันออกไปไกลจากขอบตาแล้วแบบนี้ค่ะ ให้ถอดออกด้วยการมือขวาถ้าใครถนัดมือขวา ให้จับ tweezer ไปตรงโคนของขนตาจริง ให้แน่นที่สุดแล้วก็ใช้ tweezer อีกข้างหนึ่งที่อยู่ด้านซ้าย ตะกิด นะตะกิดตรงโคนของขนตาปลอมที่เราติดกาวไปเนี่ย ดันขึ้น นะคะดันขึ้น แต่มือขวาที่เราจับ ขนตาจริงแน่นๆเนี่ย ห้ามขยับโดยเด็ดขาดต้องนิ่งอยู่อย่างนั้นเลยแน่นที่สุด แล้วให้เอามือซ้ายเนี่ยดันขนตาปลอมออกจากขนตาจริง ลูกค้าจะไม่เจ็บ แต่ถ้ามือขวา ของเราที่จับขนตาจริงเนี่ย ไม่แน่นน่ะก็จะทำให้ขนตาจริงหลุด นะคะไปด้วยแล้วทำให้ลูกค้าเจ็บนะคะไม่ได้นะคะต้องจับให้แน่น ทำแบบนี้นะคะไปกระทั่ง ดูว่าเส้นไหนที่มีความไกลโคนมากเนี่ยที่จะต้องเอาออกก็เอาออกไปให้หมดแต่ถ้าเส้นไหนที่ยังโอเคอยู่ไม่ได้ไกลโคนนะคะ ยังใช้ได้ชิดโคนอยู่ก็ไม่ต้องเอาออกนะคะเพราะมันเป็นการต่อเติม เส้นไหมที่เราต่อไปคราวที่แล้ว มันอาจจะเลื่อนออกไปหลังจากสามสัปดาห์หรือสี่สัปดาห์นะเราก็ออกแต่เส้นใดที่ยังอยู่ใกล้เราไม่ต้องออกนะคะ ทำแบบนี้ค่ะทั้งสองข้างเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หวีแต่งเพื่อเราจะได้ต่อได้ง่ายนะคะ จะได้เป็นระเบียบ ก็จะเห็นว่าอ้าวเส้นที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยมันไม่ไกลโคนนะ มันยังสวยอยู่ ก็โอเค เราก็ใช้ไพรเมอร์มาแตะ อย่าเยอะ จนกระทั่งหยดติ่งๆไม่ได้ เดี๋ยวแสบตานะคะ แล้วก็อย่าให้มันเยอะเกินแฉะเกินไป เพราะจะทำให้ลูกค้าแสบอีกเหมือนกัน เอาพอสมควรค่ะ แล้วก็ทาให้ทั่วขนตาเพื่อที่จะกำจัดฝุ่นละอองที่หลงเหลือ แล้วก็ความมันที่อยู่บนขนตาของลูกค้า เพื่อการต่อจะได้ติดทนนานมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็ไปจับช่อขนตานะคะ ตากล้องครูต้องขอโทษนิดนึง ตากล้องครูไม่รู้ทิศทางของการถ่ายนะคะ เดี๋ยวครูว่าจะทำให้ดีขึ้นในรอบหน้า ต้องติวกันหนักหน่อย นะคะ เพราะไม่ได้ถ่ายเองมีปัญหาแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังดีก็ยังมีคนถ่ายให้ <laughs> โอเคพอเราจับช่อได้แล้วเนี่ยเราก็ไปแหวกขนตา นะคะ แหวกขนตา เราก็ทำการวาง แต่ถ้าขนตา ที่เราจับมาเมื่อกี้เนี่ย มันน่าจะกาวน่าจะแห้งแล้วก็ไปจุ่มอีกทีนึงแล้วก็มาวางใหม่ นะคะ เพราะว่าถ้ามือใหม่เนี่ย คุณแนะนำอย่างนี้เลย ก็คือให้ จับช่อขนตาให้ช่อสวยเลย จับให้แน่น เราก็ไปทำการแหวกขนตา เตรียมเอาไว้อะดูตอนนี้ จับขนตาได้แล้ว จุ่มกาว เรียบร้อยช่อสวยงาม นะคะ ดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไป แหวกขนตา นะคะ แหวกขนตาที่หลังเห็นไหม พอแหวกได้แล้วเนี่ย นะคะ เราก็วางได้เลย ถ้าเราจับช่อได้ไวจริง แต่ ถ้าเรายังจับช่อไม่ไวช้ามากเลย เราก็ควรที่จะ จับช่อก่อนแล้วก็แหวกขนตาแล้วก็ จุ่มกาวอีกทีหนึ่ง เพราะกว่าจะแหวกเสร็จ กาวที่เราจับช่อเมื่อกี้เนี่ย ช่อที่เราจับไว้ มันก็จะ แห้งไปแล้ว วางก็ไม่ได้แล้ว ไม่ติด ก็ต้องทำการจุ่มกาวใหม่แล้วก็ต่อ จนกระทั่งเสร็จทั้งสองข้าง ก็จัดแต่ง ขนตาที่เราเติม แล้วเนี่ยนะคะ จัดแต่งหวีให้ดีนะคะ แล้วก็ ทำการ ดึงเทปกาวออกนะคะ เบาๆ ตรงช่วงขนคิ้วก็เอามือเนี่ย แตะขนคิ้วหน่อยนะคะ อย่าให้ดึงรวดออกมาแล้วมันแบบ ขนคิ้วหลุดก็ไม่ได้นะคะ ต้องระวัง ข้างล่าง iPad ก็เหมือนกันค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ที่จะดึงออก แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ครูมีวิธีที่จะทำให้การต่อขนตา ตรงช่วงหัวตาเนี่ยง่ายมากขึ้นด้วยการขึงเทปกาว เราอาจจะฉีกให้มันเป็น แผ่นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ขึงขึ้นมา ก็ทำให้การต่อหัวตาเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นก็เริ่มต่อขนตาตรงช่วงหัวตาได้เลย มันจะทำให้ ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครไม่เคยลองไปลองทำดูนะคะ มือใหม่นะ จากนั้นเราก็หวีจัด ขนตาให้เรียบร้อย แต่ถ้าหากว่า ระหว่างที่เราหวีอยู่เนี่ยมีเส้นไหนที่มันหลุดออกเนี่ย เราก็ ต่อเติมลงไปแทนเส้นที่หลุดร่วงนะคะ เราก็ เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยๆ เอาเทปกาวที่เราขึง ออกนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาใช้กระจกวิเศษของเรา <laughs> กระจกวิเศษนะ ดูว่า เอ๊ะ มันขนตาบนมันมาติดกับ iPad บ้างไหม หรือว่าติดกับขนตาล่างบ้างไหม แล้วจึงค่อยไปเอาเทปกาวออกนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเห็นว่าตอนช่วงเราใช้กระจกมอง อ่า ขนตาเนี่ย บางทีถ้ามันติดกันกับขนตาด้านล่างหรือว่าติดกับ iPad เนี่ย เราก็จะได้ดึงเขาออกแยกออกจากกันให้เรียบร้อยก่อนที่จะขึง เออ ที่จะเอาเทปกาวที่ขึงหรือ iPad เนี่ยออกนะคะจากนั้นก็หวีจัดแต่งอีกทีนึงนะคะ การหวีด้วยใช้มือนิ้วมือรองแล้วก็หวีเนี่ยทำให้ขนตาเป็นระเบียบมากที่สุดเลยค่ะ ดีกว่าการการที่เราจะหวีเข้าเฉยๆโดยที่ไม่มีนิ้วมือรองนะคะ ทุกคนไปลองทำดู มันง่ายๆค่ะ แต่ว่าทำให้ขนตาเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เราเติมอีกข้างนึงเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ ขนตาเนี่ย ต้องมีกระจกวิเศษดู ถ้าเราต่อแล้วมันไปติดกับ iPad ด้านล่าง หรือว่าติดกับขนตาด้านล่างเนี่ย เราจะได้ดึงออกนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็เราถึงจะเอา iPad ออกนะคะ จากนั้นก็หวีจัดแต่งทรงให้เรียบร้อยนะคะ คือก่อนหน้านี้ครูพัชใช้พัดลมเป่าให้แห้งแล้วนะคะ อย่าลืมเป่าขนตาให้ลูกค้าถ้าเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยเป่าขนตาให้แห้งก่อน แล้วก็มาเช็คดูว่า ขนตามันไปติดกับ iPad บ้างไหมนะคะเราถ้าเห็นว่ามีเราก็ออก แล้วเราก็ค่อยเอา iPad กับเทปกาวที่คือหนังตาออกเบาๆนะคะ แล้วก็หวีจัดแต่งให้เรียบร้อย เท่านี้ก็ เป็นอันเสร็จในการต่อเติมขนตา ของพัดเนี่ยการต่อเติมขนตาจะอยู่ที่สี่สัปดาห์ เพราะว่า เทคนิคการต่อขนตาที่ติดทนนานเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามาบ่อยๆ ไม่ต้องเสียเงินบ่อยๆนะคะ ก็จะได้ขนตาที่อยู่สวยติดทนนาน เป็นเดือนเลยค่ะ ถ้าติดหลุดหมดทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองเดือนนะคะของพัดนะ ใครสนใจเรียนต่อขนตาคอร์สออนไลน์ก็สามารถที่จะ ติดต่อคุณพัดได้เลยนะคะ ราคาประหยัดราคาหลักพันเท่านั้น